สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยาก Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASRock Motherboard ที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice และ ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง
สวัสดีครับ พบกับพวกเราครับ OverclockZoneTV ครับทุกๆวัน วันนี้ครับเหมือนเดิมเป็นการแกะกล่องเมนบอร์ด เป็นเมนบอร์ดที่ยังคงอยู่กับชิปเซ็ต Z87 ครับ ซึ่ง Z87 เนี่ยจริงๆแล้วมันก็นะ ออกมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็ยังออกมาอยู่ครับ เป็นตัวนี้ครับ ASUS Z87-A เดี๋ยวมาดูกันครับว่า Z87-A จาก ASUS ตัวนี้เนี่ย ให้อะไรมาบ้างหน้าตาของมันจะเป็นยังไง สาย SATA แบบ 6 Gigabit per sec ครับ สายดำหัวขาวให้มา 2 เส้น ฝาปิดด้านหลัง Back I/O Panel ASUS Q Connector Bridge on 2 Way SLI แผ่น Software Driver แล้วก็สมุดคู่มือหรือว่า User Manual 1 เล่ม ทีนี้ครับมาดูกันที่ตัวบอร์ดนะฮะ ว่ากันไปคร่าวๆเรื่อยๆเลย ตัวเมนบอร์ดครับ Form Factor ยังคงเป็น ATX ปกติ สีของ PCB เนี่ยเป็นสีดำนะครับดำอมน้ำตาล ASUS จะเลือกใช้สีนี้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โดยรวมแล้วเมนบอร์ดตัวนี้จะมีสีเหลืองนะครับ เหลืองน้ำตาลทองทองตัดกันไป Socket CPU เนี่ยเป็น LGA 1150 เหมือนเดิมครับ รองรับ CPU Intel Core i Gen 4 ทั้งหมดแล้ว ชุดภาคจ่ายไฟครับ เป็นแบบ 8 Phase Power Digital นะครับเป็น VRM ของทาง ASUS MOSFET มี Heatsink ในการระบายความร้อนนะครับ ทั้ง 2 ชุดเลย ปลั๊กไฟเลี้ยง CPU เป็นแบบ 8 pin CPU 1 หัว แล้วก็ปลั๊กไฟเลี้ยงเมนบอร์ดครับ เหมือนเดิมครับ 24 pin ATX อยู่ทางด้านขวา สล็อตแรมครับ ทั้งหมด 4 สล็อตเป็นสีเหลืองตัดกับสีน้ำตาลเข้ม รองรับ Max หรือว่าสูงสุด 32 กิก bus 2,800 นะครับ ได้อย่างแน่นอน ชุดภาคจ่ายไฟของแรมครับ เป็นแบบ 2 เฟส อยู่ตรงนี้ ถัดมาด้านล่างครับ Expansion slot ต่างๆ มีมาให้ค่อนข้างที่จะครบถ้วน เริ่มกันที่สีเหลืองก่อนเลยครับ PCI Express 3.0 X16 จะ 3.0 ตรงนี้ก็ต่อเมื่อเราใช้ CPU Core i Gen 4 ครับ ด้านล่างครับ PCI Express 2.0 X16 เหมือนกัน ส่วนล่างสุดเป็น PCI Express 2.0 X8 ที่เหลือครับให้ PCI ปกติมา 2 สล็อต แล้วก็ PCI Express X1 อีก 2 สล็อต ถ้าการ์ดเดียวครับ การ์ดจอตัวเดียวเสียบสล็อตนี้วิ่ง x16 ถ้า 2 การ์ดนะครับ เป็น8บวก8พอร์ตการเชื่อมต่อนะฮะ อีกนิดนึงนี่ก็คือนี่ครับ USB 3.0 แบบ internal SATA ตรงนี้ครับ เป็นแบบ 6 Gigabit per sec ทั้งหมดเลย มีเป็นแบบพอร์ตเดี่ยวอยู่ตรงนี้ 4 พอร์ต แล้วก็ 2 พอร์ตตรงนี้ มีสวิตช์ EPU TPU นะฮะ ด้านหลังนะครับ Back All Panel พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ มาเริ่มที่ซ้ายสุดครับ PS2 สำหรับเมาส์และคีย์บอร์ดม่วงๆเขียวๆ USB 2.0 2 พอร์ต ถัดมาเล็กๆตรงนี้ เขาเรียกว่า Mini Display Port HDMI 1.4 ด้านบนครับเป็น Optical สัญญาณเสียง ถัดมาครับ DVI แบบดิจิตอล ด้านบน D Sub VGA 15 pin USB 3.0 4 พอร์ต ตรงนี้คือ RJ45 หรือว่า LAN สุดท้ายคือ Audio Jack ครับ แบบ 8 Channel นี่ครับคือ ASUS Z87-A เทคโนโลยีที่มีนะครับก็คือยังคงมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Digital Intelligent Processor 2 Fan Expert 2 รวมไปถึง ASUS Remote Go ที่สามารถควบคุมเมนบอร์ดหรือว่าเครื่องของเราเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่า iPad ได้ทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับนี่คือ Z87A ถือว่าครบถ้วนเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อการใช้งานต่างๆ รองรับแทบทุกอย่างเลย ทุกอย่างเลยนะฮะขอบคุณครับ ขอบคุณ ASUS Tech ที่ส่งเมนบอร์ดตัวนี้มาให้กับเรา ในเรื่องของการรีวิวครับ ผลทดสอบติดตามที่หน้าเว็บเหมือนเดิมครับ ลากันไปก่อนแล้วพบกัน สวัสดีครับ